แจ้งข่าว แจ้งข่าว ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกคดีที่มีการติดตามความคืบหน้ามายาวนานมากๆ สำหรับคดีน้องชมพู่ ซึ่งตอนนี้เกือบร้อยวันแล้ว แต่ดูเหมือนจะมีหลักฐานไม่มากพอในการจับคนร้ายสำหรับความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ที่ได้หายออกจากบ้านที่หมู่บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา และพบว่าเสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพักกว่า หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ล่าสุดได้มีรายงานว่าการตรวจสอบหลักฐานและชันสูตรพบขนสุนัขบนร่างของน้องชมพู่ตำรวจกำลังตรวจสอบว่าเป็นขนสุนัขตัวไหนและใครเป็นเจ้าของ สรุปแล้วตอนนี้ยังไม่รู้ตัวคนร้ายอีกตามเคย รอติดตามข่าวกันต่อไปว่าใครกันแน่ที่เป็นคนร้าย คาดว่าจะจับคนร้ายได้ในเร็วๆนี้แน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ